สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว แซด อาร์ หกหนึ่งสามศูนย์กันนะครับผม โอ้ยยางจวดแล้วนะครับ พูดนะ โอ้เกี่ยวเขาดีขนาดนี้รถรุ่นนี้ครับพี่น้องคูโบต้าครับ คูโบต้า แซด อาร์ หกหนึ่งสามศูนย์ ยางจวดจัดเลยครับพี่น้อง โอ้ย หน้าให้นี่ได้เขาหลายตันแล้วด้วยนี่ น่าจะได้หลายตันอยู่หน้าให้นี่ประมาณน่าจะประมาณสี่หาอะไรหรือสี่อะไรกว่าประมาณนี้ เอาได้เวลาเห็นงานหรอบ่ โอ้สิได้ไปเห็นงานตัวนี้พี่น้อง โอ้เป็นแต่สะอ่อนแห้งพี่น้อง เดี๋ยวสิพามึงเจ้าไปเบิ่งเขาได้จักหน่อยเด้อเขาเขาเจ้าใส่ ใกล้สิเต็มรถแล้วครับพี่น้องรถคันนี้นะอันเนี้ยแนวแนวแนวใส่เขาเขาเจ้าประมาณสองตันนะครับผม มาแล้วครับผม คูโบต้า แซด อาร์ หกหนึ่งสามศูนย์ ของเจแปนนะครับผม เออ ยางจวดเลยครับพี่น้อง สุดยอดโอ้โทษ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  นะครับเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาก็มีคือกันนะครับบ้านเฮาก็มีแต่ว่ากะ จะบ่หลายคือเกาหลีเพิ่นเนาะครับเนาะ ของเกาหลีเขาเจ้าเกี่ยวเขาแบบนี้กัน น่าจะทั้งประเทศนะครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับฝากแชร์ด้วยนะครับเด้อถ้าว่าเป็นประโยชน์ครับผม